ก็คือช่วงช่วงที่ทำงาน เอส ซี จี ครับคือมี มีโอกาสได้ ไปทำโปรเจกต์โปรเจกต์หนึ่งซึ่งก็คือไปรวบรวมลูกค้าที่ยังไม่เคยใช้กล่องกระดาษกับ เอส ซี จี ซึ่งเราก็พบว่ามีลูกค้าอีกเป็นจำนวนมากที่ เอส ซี จี ไม่สามารถ เซิร์ฟให้ได้ คือเป็นลูกค้ารายเล็กๆประมาณซื้อแค่ห้าร้อยใบแปดร้อยใบพันใบมันไม่เหมาะกับสเกลของ เอส ซี จี ซึ่งลูกค้าเหล่านี้ คือมีจำนวนค่อนข้างเยอะ นะครับคือผมก็เลยเห็นช่องทางเนี่ยครับ ก็คือไปคุยกับทางเจ้านายว่าแบบเฮ้ยเราขอ ออกมาทำเองได้ไหมแต่ว่าเราอ่ะก็คือจะซื้อกระดาษกับ เอส ซี จี นะครับคือ supply เอส ซี จี หนึ่ง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จนจนถึงปัจจุบันนะครับเราก็เหมือนกับเป็นพันธมิตรกัน คือเราก็มาเซิร์ฟลูกค้า กลุ่ม ที่ระดับที่ไม่ต้องสเกลใหญ่มากๆเสร็จแล้วเนี่ยเมื่อทำไปได้ประมาณสามปี ก็ตอนนั้นก็เริ่มมีเงินหมุนเวียนเริ่มมีกำไรพอที่จะแบบ ขยายกิจการแต่ว่าพอดีก็มีสองปัจจัยที่จะทำให้เราเลือกที่จะลงทุนอีกธุรกิจหนึ่ง ก็คือตอนนั้นเมื่อประมาณเมื่อประมาณสองปีที่แล้วครับคือภรรยาผมเขาก็จะชอบแบบตามภาษาผู้หญิงอ่ะซื้อของออนไลน์วันหนึ่งเขาก็เขาก็ไปซื้อ ลูกเดือยอบกรอบมาจากจังหวัดหนึ่งทางภาคเหนือ ซึ่งมันจะเป็นแพคเกจจิ้งมันจะเหมือนกับใส่ขวดน้ำผลไม้ใสๆแล้วก็ติดสติกเกอร์เอา แล้วก็จะเป็นแบบแพคเกจจิ้งใหญ่ๆอะครับ แล้วก็ซื้อมาทีเป็นโหลๆเลยแล้วก็กินกินกินผมก็มา ก็มามาลองชิมดูก็เอ้ยมันก็รสชาติมันก็โอเคเหมือนกันนะแล้วเราก็เห็นว่าคือมันหาซื้อยากขนาดภรรยาจะซื้อทีนึงก็ต้องไปซื้อที่ภาคเหนือให้เขาส่งไปรษณีย์มานะฮะกับอีกปัจจัยหนึ่งก็คือทางผู้จัดการโรงงานของผมอะครับ ก็คือเขาเรียนจบทางด้านฟู้ดไซน์มา เขาทำอาหารได้อยู่แล้ว ก็เลยเอาสองอันนี้เอาเอามารวมกันแล้วก็ไปคุยกับผู้จัดการโรงงานว่าแบบเนี่ยไอ้ที่จะเปิดโรงกล่องอีกโรงนึงเนี่ยคือเรามาเปลี่ยนแนวธุรกิจดีกว่าไหมผู้จัดการโรงงานก็เห็นด้วยก็โอเคคือผมผมก็บอกว่า โอเคงั้นไม่ไม่ต้องทำโรงกล่องแล้วให้ให้เวลาครึ่งปีไป อาร์ แอนด์ ดี ไปคลุกอยู่ที่มหาลัยอย่างเดียวแล้วก็แบบว่าไปทดลองหาสูตรที่มัน เหมาะสมที่สุดที่มันโอเคที่สุดทำมาหกเดือน ก็เลยมาเปิดคือคือระหว่างนั้นนะครับ ผมก็คนแพคเกจจิ้งคิดชื่อพอดีผมทำอยู่ในวงการการพิมพ์อยู่แล้วครับก็รู้จักกับคนออกแบบแพคเกจจิ้งให้เถ้าแก่น้อยชื่อพี่วิโรจน์ก็เลยไปขอร้องพี่วิโรจน์ว่าแบบเฮ้ยพี่ช่วย ออกแบบแพคเกจจิ้งให้หน่อยเอาแบบโดนๆเลย คือก็เลยออกมาเป็นตัวนี้แหละครับเป็น Iggy Pop ชื่อ IGGY POP ใช่ป่ะครับคือตอนแรกเนี่ยก็ยังคิดไม่ออกว่าจะเป็นชื่ออะไรพอดีคนออกแบบ packaging อ่ะเขาคิดเอ่อเขาออกแบบเป็นตัวกิ้งก่า ให้มันเปลี่ยนสีได้ไปตามรสชาติจริงๆมันเป็นตัวเดียวกันแต่ว่าคืออยากให้มีลูกเล่น รสเผ็ดโอเคหน้าก็เปลี่ยนเป็นสีแดง รสสาหร่ายหน้าก็เปลี่ยนเป็นสีเขียวอย่างเงี้ยครับ ก็มันคือตัวอีกัวน่า ส่วน ไอ้ลูกเดือยครับภาษาจีนมันคืออิกบี้ เราก็เลยเอาคำว่าอิกบี้กับอีกัวน่าครับเอามา มารวมกันเอามาสนธิกันกลายเป็น IGGY POP คือป๊อปก็เหมือนกันอารมณ์เหมือนป๊อปคอร์นอย่างเงี้ยครับอย่างลูกเดือยครับคือถ้าเกิดมันเป็นขายเป็นขวดขวดใสๆครับ เรากินครั้งเดียวมันกินไม่หมดอยู่แล้วอะแล้วเวลาปิดฝาทิ้งไว้สองวันมันก็นิ่มหมดแล้วมันก็ ไม่ค่อยอยากจะทานเพิ่มละ เอ่อเราไปก็ไปขายตามร้านสะดวกซื้อต่างๆพวกเอ่อ Max Value Foodland สยามพารากอน เดอะมอลล์ เอ่อ เอ็มโพเรียมอย่างเงี้ยครับสุดท้ายยอดมันก็ของของคนไทยยอดมันก็ เฉยๆมันก็ไม่ได้หวือหวาอะไรแต่มีอยู่วันหนึ่งครับเมื่อประมาณครึ่งปีที่แล้วก็มีอีเมลจากประเทศไต้หวันมาว่าแบบ สนใจผลิตภัณฑ์อยากจะขออยากจะขอเป็นตัวแทนจำหน่ายไปที่ประเทศไต้หวันได้ไหม เราก็ส่งอีเมลกลับไปถามว่าเฮ้ยแล้วคุณรู้จักเราได้ยังไงก็บอกเมื่อเมื่อเมื่อสองอาทิตย์ก่อนเขามา เที่ยวที่เมืองไทย เขามาที่สยามพารากอนแล้วเขาก็ไปเจอ product ของเรา เขาก็เห็นว่ามัน พอที่จะมี คือเขาก็สนใจในผลิตภัณฑ์ของเรา ก็เลยอยากจะขอเป็นตัวแทนจำหน่ายซึ่งผมมาสืบทราบทีหลังว่าที่ประเทศไต้หวันนะครับคือเขาบริโภคลูกเดือยแบบ แบบเป็นกิจวัตรประจำวันมากเหมือนกับที่เราบริโภคถั่วเหลืองอย่างเงี้ยครับเขาก็เอาลูกเดือยมาต้มมาชงเป็นน้ำ แล้วที่ประเทศไต้หวันคือ สินค้าลักษณะเนี่ยครับที่เป็นลูกเดือยเอามาอบกรอบเนี่ยครับคือมันยังน้อยหรือถ้ามันมีเขาก็ยังไม่ไม่เคยเห็นมาก่อน เขาก็เขาก็สั่งสินค้าเรามาหนึ่งตู้คอนเทนเนอร์ เราก็ส่งไปเรียบร้อย แล้วงานไทเฟกที่ผ่านมาเราก็ได้ออเดอร์จากประเทศมาดากัสการ์ ประเทศจีนแล้วก็ประเทศลาวซึ่งตอนนี้เราก็อยู่ใน process ของการผลิตเพื่อจะไปส่งอยู่คือตอนแรกสุดเราไม่ได้คิดถึงต่างประเทศเลย คือเราจะเน้นตลาดไทยแต่ว่ามันมีโอกาสมาอยู่ๆมันก็มันก็เหมือนมีโอกาสมาแล้วเราก็แบบเออเราก็ไม่อยากจะเสียโอกาสไปคือตอนนี้เราก็เลยสัดส่วนการส่งออกก็ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ขายในประเทศแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คือในงานไทเฟกที่ผ่านมาเราก็เลยออก packaging รูปแบบใหม่เป็นรูปแบบกล่องกล่องละห้าสิบกรัม ครับแล้วก็ เราก็จะเอา แพคเกจจิ้งเนี่ยครับไปเจาะตลาดตามต่างจังหวัดอีกทีนึงเรากำลังรับสมัครตัวแทนจำหน่ายคือจะเป็นใครก็ได้คุณซื้อแค่กล่องเดียวก็ได้เราก็ส่ง ถึงหน้าบ้านคือเราก็คิดค้นกลยุทธ์มาแล้วครับก็คือ margin ขั้นต่ำก็คืออย่างน้อยต้องมี ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ปัจจุบันก็จะมีตัวแทนจำหน่ายมีรายหนึ่งเขารู้จักกับร้านขายของฝาก นี่จังหวัดหนึ่งในหัวเมืองที่จะไปภาคเหนือครับคือเขาก็ซื้อจากเราแล้วเขาก็ไปขายต่อที่ร้านขายของฝากนั้น คือเขาก็ซื้อด้วยปริมาณที่มากพอสมควรคือปัจจุบันเราก็เลยตั้งให้เขาเป็น dealer ประจำจังหวัดไปเลย คือเขาก็ไม่ต้องมากลัวว่าเราจะไปขายตรงให้กับร้านขายของฝากด้วยเพราะเราตั้งเขาเป็น dealer ไปแล้วคือเรามี margin มากพอที่จะ รับได้ทั้งสองทางคือคุณจะเอาไปขายตรงเองก็ได้หรือคุณจะไปขายในร้านอีกทีหนึ่งก็ได้ ในเรื่องของมาคือมาตรฐานคุณภาพครับ ก็ต้องได้มาตรฐานคือเขาก็ request มา จี เอ็ม พี เอช เอ ซี ซี พี ซึ่งตอนนี้เราก็ขอได้เรียบร้อยแล้ว มีตารับรองของฮาลาลซึ่งพี่น้องชาวมุสลิมก็ทานได้คือปัจจุบันเรากำลังยื่นเรื่องขอจด ไอ เอส โอ เก้าพันหนึ่ง เวอร์ชันสองพันสิบห้า ซึ่งเราจะจะมี auditor มาตรวจประมาณเดือนตุลาคม ตอนนี้เรากำลังเน้นทำระบบอยู่ เพราะว่า คือถ้าระบบเรายังไม่ได้มาตรฐานพอฮะ ตลาดต่างประเทศเราก็ค่อนข้างจำกัด ก็อยากจะฝากถึงตัวแทนจำหน่ายนะครับถึงแม้เราจะเพิ่งเปิดมาแค่เดือนกว่าๆเราก็มีความพยายามที่จะหาตัวแทนจำหน่ายเพิ่มขึ้นเรื่อยๆก็ เรามั่นใจว่าสินค้าของเรานะครับได้ ได้มาตรฐานมีคุณภาพมีตรารับรองฮาลาล จี เอ็ม พี เอช เอ ซี ซี พี บวกกับ Margin ต่อกล่องที่เราคิดว่าน่าจะติดอยู่ในกลุ่มที่สูงที่สุดในตลาดนะครับ คือกล่องหนึ่งคุณได้มากกว่า ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ แน่ๆเดี๋ยวเราจะเริ่มทำ Facebook Fanpage นะครับ เพื่อที่จะ เจาะตลาดตามต่างจังหวัดจริงๆจังๆครับ มีเงินแค่ สองพัน กว่าบาทก็โทรมาได้แล้วครับคือแค่กล่องเดียวเราก็สามารถส่งให้คุณได้ทั่วประเทศนะครับ สั่งแค่กล่องเดียว ฟรีฟรีค่าจัดส่ง
สนับสนุนให้คนไทยมีอาชีพโดยนิตยสารตั้งตัว วางแผงทุกต้นเดือน